เรือรบไทยเคลื่อนพลเต็มอ่าว แล้วเขมรจะยังห้าวอยู่ไหม ยุทธการตราดพิฆาตไพรีไม่ใช่โชว์ แต่มันคือคำขู่ที่ส่งถึงพรมแดน ตราดพิฆาตไพรีหนึ่งปฏิบัติการทัพเรือดับห้าวเขมร หน่วยนาวิกโยธินจากฐานทัพเรือตราดเคลื่อนพลเต็มรูปแบบ ยกพลขึ้นบกยิงสนับสนุนจากเรือ ฝึกจริงทุกขั้นตอน เข้าตีชายฝั่งควบคุมพื้นที่ ส่งสัญญาณพร้อมรบ ทหารยกพลขึ้นบกจริง กำลังพลไทยลงจากเรือยิงสนับสนุนจากทะเล ยึดแนวชายฝั่งในไม่ถึง สิบ นาที และตราดคือด่านหน้าทางทะเลที่สามารถปิดอ่าวไทย หรือเปิดแนวรบใหม่ได้ในชั่วข้ามคืน ตราดพิฆาตไพรีคือยุทธการที่โชว์ให้เพื่อนบ้านเห็นว่า เรือไทยไม่ได้มีไว้เพียบท่า แต่มีกำลังจะตีฝั่งกลับหากจำเป็น อย่าลืมว่านี่คือฐานทัพที่ใกล้เขมรมากที่สุด และเมื่อคำเตือนถูกส่งจากทะเล มันไม่ต้องมีคำอธิบายอีกแล้ว